ก็หยอดลงในหูของน้อง สองถึงสาม หยดนะครับ ดูนะครับพวกขี้หูไรหูเพียบเลยน้องแมวบ้านไหนมีอาการคันหูเกาหูบ่อยแมวตัวนี้นะครับดูข้างในพวกขี้หูไรหูเพียบเลยนะทำให้น้องมีอาการคันหูเกาหูบ่อยๆนะครับถ้าเราปล่อยไปนานหูน้องก็จะอักเสบได้นะครับต้องรีบทำความสะอาดหูให้น้องนะครับที่บ้านผมจะใช้ตัวนี้เป็นน้ำยาหยอดหูสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเป็นของแบรนด์ไทยโยโย่เพชรครับทุกคนตัวนี้เทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกานะครับสัตวแพทย์แนะนำใช้ดีเลยครับตัวนี้วิธีทำง่ายๆนะครับก็หยอดลงในหูของน้อง สองถึงสาม หยดนะครับคลึงหูของน้องเบาๆเพื่อให้น้ำยาเข้าไปกำจัดไรหูข้างในนะครับ น้ำยาตัวนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยนไม่ระคายเคืองต่อหูของน้องสามารถใช้ได้ทั้งกับน้องหมาน้องแมวอายุตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปสามารถทำความสะอาดหูให้น้องได้เลยนะครับ ดูนะครับพวกขี้หูไรหูเพียบเลยแย่ตามหูของน้องค่อยๆแย่นะครับ ดูขี้หูไรหูเพียบเลยก็จะหยอดหูให้น้องสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับหรือว่าน้องมีอาการคันหูเกาหูก็สามารถที่จะทำความสะอาดหูให้น้องได้เลยนะครับสุขภาพหูของน้องก็จะดีขึ้นนะครับน้องหมาน้องแมวบ้านไหนมีอาการคันหูเกาหูบ่อยๆก็แนะนำให้เอาตัวนี้ไปใช้ครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ใครสนใจก็ตามเข้าไปกดได้เลยครับ